มาลุ้นเต่านะคะ แปลงนี้นะคะ เอ้ามีนกลงมาหากินด้วย แปลงนี้นะคะ ที่เรามา ค้นหาเต่านะคะ เรามาดูมาลุ้นกันว่าจะเจอไหมนะคะ หรือว่ามันไม่อยู่แล้ว ลุ้นกันค่ะลุ้นกัน ถ้ามันอยู่นะมันต้องเห็นเนาะถ้าน้องเต่าอยู่นี่ก็คงเห็นนะ มีแต่น้องนก ไม่มีน้องเต่า มีแต่เจ้าปู ปลาช่อนก็ไม่มีนะ ใบไม้คิดว่าเป็นเต่า น้อยเจอเลย มาปีแรกได้เอาไม้สักลุ่งดำนา ไม่มีน้ำ มีปีแรกนั่นแหละ ปีต่อมาก็มีน้ำ เจ้าเต่าเอ้ยหายไปไหนแล้ว มาดูกันก็ไม่กิรีไม่เห็นเลย ไม่เห็นเจ้าเต่าเลย สงสัย ขึ้นป่าไปแล้วล่ะ เออ น้ำไหลพอดี พอดีดำหน้า เนาะ เออ แปลงนี้น่าจะลึกกว่าหมู แปลงนี้น่าจะลึกกว่าหมู เออ เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เออ
ไม่รู้ไปเอาลง
บาย มาแล้วมาแล้วไอ้หนุ่มตุ๊กตุ๊ก หนุ่มตุ๊กตุ๊กมาแล้วโอ้โหมาพร้อม ขนกล้ามาเลยนะ
ดำเลยดำเลย
เออจะดำเลยบ่นี่
ดำเลย เออ
แต่ที่แน่ๆครับก็คือดำแปลงน้อยก้อนนั่นแหละที่แน่ๆนะ ดำแปลงเล็กก่อนมันจะหุ้มไว้
โอ้ยวันเดียวก็ดำหมดแล้วเนี่ย
แม่นบ่เออ
ไม่รู้เหรอย่าชีดำเก่งขนาดไหน
เออ
ตำเก่งตาย
อยากกินกับป้าดานี่ก็กินขาดแล้วจ้ะ
ใครนะ
ป้าเดี๋ยวบ้าน
ฮะ
ฮะ
อ๋อแกมาเดินตามหาหมา
มา
เป็นตัวยังไงล่ะครับ
ตัวสีดำบ่
มีห้าป้าที่บ้านมาไลฟ์สดดำนาใช่ไหม
แน่นอน แต่ใครเคยเห็นไม่รู้ว่าใครสองคนตีห้าลงมาเกี่ยวข้าวอ่ะพี่พี่เนี่ย
ไปหาโลด เออเข้าไปโลดเข้าไปหาโลดจ้ะ
ไม่รู้ใครเนี่ยลงมาเกี่ยวข้าว
ไม่ใช่ตอนนั้นเรามาเกี่ยวข้าวตอนค่ำแล้วดาเนาะ
เข้าไปหาโลดจ้า
เขามาเขามาตอนค่ำหลังจากรำเสร็จ
เขามาตอนค่ำเขาไม่ได้มาตอนเช้า
ป้าในบ้านเขารำเสร็จเขาก็มา
ใช่ไหมเอาขึ้นไปข้างบนล่างไม่แช่น้ำไหม
เออนี่นี่นี่จะลงด่วนไปได้น้ำนี่
หากมันแช่น้ำไม่เกี่ยวด้วย
ตั้งแต่เจอมันเมื่อต้นเจอมา
เจ้ากากาว่าให้หนึ่งมันจังมัดเอ้ยเจ้าก็ไล่
โอ้
โอ้ยมันไม่ยากดอกย่างเอาการ
ไปเลยเนาะ ให้หนึ่งมันจังมัด
พอแล้วเสือ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อันนี้ยี่สิบพอแล้วเนาะ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
แล้วทางไหนอีก
เอาเฮ้ยนี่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 นะลงลายโลด
เอาหมดรถหมด
เอาไปไป
หมดรถนี้ก็ดำพอเลยเหรอ
พี่พ่อดอกเปิงกากีบนี่น่ะ
แปลงนี้มันจะใหญ่
เออนั่นแหละกากีบมันดำดำเปลืองได้นี่
กากีบกางามดำแป๊บเดียวก็หมด
ยกดำเลย
สรุปว่าห้าสีดำมือนี่ปะ
โตดำด้วยบอกเฮ้ย
ลุงบอกว่าดำพรุ่งนี้ไลฟ์สดดำเลยพรุ่งนี้
แล้วแต่เขาแล้วแต่เจ้าหน่ะ
แล้วลุงบอกว่า
พ่อกล้ามีแล้วนี่
แล้วลุงบอกว่า
มีอยู่แต่มันยังเอามาไม่หมด
อืม
วันจันทร์ดำมันก็ค่อยดำมันจัดแล้วแต่จะพอ
เออเอาแล้วแต่ อ๋อแบบที่ตัวมันนอนเนาะ
ไม่ได้ได้แบบนี้นะ
ต้องให้พี่ต้มมันนอนก่อน
อันนี้มันต้องลงไปอันนั้นเสือ
เออที่ตัวมันนอนมันดำเนี้ย มันแข็ง
มันต้องได้ไปอันนั้นได้นะมันละเฮงได้เงามันนะ หายมันนั่น เดี๋ยวมันตั้งจึกตั้งจึกเลยนะคือมันนอน
ของคอยตังจึกตังจึกอ่ะ
เออตั้งจึกเลยมันนอนแบบนี้มันหามัน
เออ ใบมันบ่ยาก
เออมันจะแห้วนะคะมันจะตั้งจึกไว้ได้นี่
เออก็ต้องตังจึกแบบ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้น
ตั้งจึกไว้เด้อ
อ้าว
มันจะว่างกันดี แปลงนี้น่าจะเป็นเยอะ ยกเว้นแปลงหลังบ้านค่อย
ปูไม่ลงแล้วปูจะทำอะไรอยู่ ปูจะเฮ็ดเพลอ
ให้กำลังใจ
ตายไปละหลานรถตะลีปันไปละ
ให้กำลังใจคอยสืบน้ำบ่
ถึงกล้าเข้ามาถึง
ปิงมันยังไม่ขึ้นมา เออ มันยังไม่ขึ้นมา ปิงน่ะ
มืดบอกว่าปีนี้หันบอกกะล่ามือมืดดอกมืดบอกนอนเว้นกันยังแล้วมืดแล้ว
เออ
ระยะน้ำแล้วในนะเมื่อวาน
อย่าประมาทนะเดี๋ยวมืดแอบมาไลฟ์สดไลฟ์ดำนาตั้งแต่ตีสามนะ
เฮ้ยดำนาคนเดียวโอ้โหตื่นมาหมดเกลี้ยงเลย
มืดซะอย่างติ
ผู้เดียวแน่
เออ
เออพริบตาเลย
ท่านนะเห็นหมันบอกนอนเว้นกันแล้วเห็นไหม
ปุ๊ปุ๊ถ้ายายฮันนี่อยู่ไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่ตื่น
บอกแล้ว
เออ
มามืดดำหมดเลย
มันบอก
เออ เราตื่นขึ้นมาน่ะยายฮันนี่ดำครึ่งแปลงครึ่งนาละ
เออ
เออ
อ๋อ
มันก็เซ็ตมันบอกนะ
เอออ๋อ
บอกแต่ปีนี้อีหลีปีนี้หันบอกกะล่ามือมืด
แล้วอีกรอบหนึ่งบ่
มันบอกกันแล้วเจ้าบ่ต้องเฮ็ดดอกเจ้าเบิ่งอย่างเดียวเนาะ มันบอกข่อยในฝันข่อย
ดาด้าบอกปีนี้แขวนนวม
มันเข้าฝันข่อย
แต่ว่ามันผี
เออ
เบิ้งเงินนะโอ้มันไม่ได้เงินแบบประดา
ดาด้าแขวนดาด้าทำได้แต่ไม่ต้องทำไม่
ไม่นะ
สำหรับคลิปนี้
ต้องทำนา
มันมันนอนหรือมันตั้ง
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วไอ้หนุ่มตุ๊กตุ๊กขนกา <laughs> เออ